โอเค วันนี้ก็อยู่กับ Misaka Nekojump อีกแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่น Seven Knights เนาะอันมันเป็น มีเอ่ออัปเดตใหม่ก็คือจะมีอัศวินใหม่นั่นก็คือชื่อว่ามิโฮะนั่นเอง เขาก็แจกสี่ดาวอ่ะ เออ แจกสี่ดาวฟรีไง ส้นเดิน นี่คือร่างสี่ดาวที่เขาแจกมา
尽情的跳舞吧。
แล้วก็ของไทยมันก็ อืม เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานไงแล้วตัวเนี้ยโคตรโกงอ่ะ ตอนเอาเวกก็โกงเหี้ยๆพอกัน อ่าเรามาดูที่มิโฮะกันเนาะเนาะ
无语，一起尽情的跳舞吧。
ดูร่างหกดาว skill หกดาวดีกว่า
一起尽情的跳舞吧。
เอาเวกสวยนะ <laughs> เออไอเวกนี่ ก็ทำให้ตนเองได้รับ buff ช่วยต้านทานความเสียหายทั้งหมดแปดฮิต นะเพิ่มโอกาสในการโจมตีจุดอ่อนให้แก่ ตนเองเนี่ยอย่างสูง มันก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็มันยังไม่ได้ ก็ได้แต่สี่ดาวนี่หว่า สร้างความเสียหายกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้แก่ ศัตรูสามตัวที่มีพลังโจมตีเออไปอ่านกันเนี่ยกัน เออ เพราะมันก็เป็นภาษาไทยให้ เนี่ย โอ้โห หัวเราะ
你是无法阻止我的。
เฮ้ย ชอบผม <laughs> เฮ้ย ชอบผมนะ ผมสวยอะ เพราะว่าเป็น twintail ไง โห แต่เสียงหัวเราะนี่คือแบบ อาบุกพลังก็ ศัตรูทั้งหมดแบบทะลุ buff อันนี้เป็นแค่แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุ่มรูปแบบใหม่ แต่อีพยัคฆ์เมคานะมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ศัตรูทั้งหมด ด้วย ทะลุ buff ด้วยนะมึง ชิบหาย เดี๋ยว
过来这里。
เออ แม่งแหละ จริง ไหนลองดูแบบสี่ดาวดิ เอาไปเนี่ยแหละ สี่ตัวคงจะรอด เออ ใช่ เดี๋ยวเล่นแบบง่ายดูดีกว่า เพราะแม่งแค่ เอาวอกัน โอ้ยแหลกอะไรเนี่ยค้าง ดูแบบตัวเดียวดูก่อนเนาะ แบบง่ายไปแล้วกันเออ มันจะได้แบบ อืม ขอเป็น ไอ พี บูทแล้วกันเพื่อทำการเผาผลาญกุญแจ มีแบบเยอะชิบหายอะ ก็คงจะไม่ตายหรอกนะ ใช่ไหม
无语，一起尽情的跳舞吧。你给我从打招呼的
อันนี้เป็นแบบสามตัวนะ
开始学习。
一起尽情的跳舞吧，
อันนี้ดูแบบสี่ดาวแบบ โอ้โห สมจริงไปเลย <laughs> ดูแบบ โอ้โห เอาอีกรอบหนึ่ง จะดู skill สอง เดี๋ยวเราไปดูแบบรีวิวฮีโร่อีกอันหนึ่ง เฮ้อ ฮะ ในทานี้ ตีธรรมดาดูไปแล้ว
一起尽情的跳舞吧。无语，去吧，现在才正式开始。
โอ้ fuck
无语，一起尽情的跳舞吧。无语，一起尽情的跳舞吧。
เออมา ดูแบบธรรมดากันดีกว่า เราไปดูร่างหกดาวกันเลยดีกว่าเนาะ ร่างหกดาวกับ Awake เออ มันเป็นอะไร ดูตัวอย่าง อันนี้เห็นแล้วแบบธรรมดาเลยแบบ critical ยังไม่เห็น
我来这里。
โอ้
无语，去吧。现在才正式开始。
โอ้โห ท่าแม่งโคตรจะอลังการงานสร้าง
你给我从打招呼的方法。开始学习。
ดูแบบช้าๆไปเลย เรามาดู Awake กันดีกว่า อืม
愚蠢，你是
เออ เราควรจะดูร่าง Awake ตั้งแต่แรกเลยวันนั้น ก็ตีธรรมดา
我来这里。
แต่คือนางสวยมากจ้า
无语，去吧。现在才正式开始。
ร่าง Awake นางสวยนะ เออ
你给我从打招呼的方法开始学习。
แต่ ขอเร่งได้ไหม อ่า เรามาดูร่าง Awake กันดีกว่า
能坚持到底，我会好好奖励你的。
โอ้ Holy shit ดูใหม่สิ
如果你能坚持到底，我会好好奖励你的。
โอ้ ก็แรงนะ แวะดูกี่พลัง เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ทำไมกูชอบเรียกว่ากี่พลัง ไอ้ยักษ์เมคาเรียกว่า ไม่เคยเห็นมันไง จ้ะ โอ้ไม่สวยตรงที่ไม่มีแบบเหมือนฉากวัดไทยอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ไม่มีเสียงพยัคฆ์เมฆาด้วยเฮียไปฟัง เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มาใหม่วะ เดี๋ยวนะไปจากนี้
จงพินาศไปซะ
เดี๋ยว แล้วกูจะติดเคไอ้ยกูจะติดลิขสิทธิ์เพลงป่าวะก็คงจะไม่ติดนะ เดี๋ยวส่งกุญแจให้เข้าก่อน อ่าโอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบมาดูมาดูมิโฮะเฉยๆว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเลย เฮ้ย เออเดี๋ยวเข้ามาตอบทีนึง อ่ะตรงนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเพราะแบบไม่ค่อยมีคลิปจะลงไง เออนี่ไปก่อนละบาย